สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงขนาดของระบบนิเวศนะครับ ระบบนิเวศนี่เอ๋ยขนาดใหญ่ macro ecosystem เช่นโลกทั้งโลกนั้นหรือ นั่นคือ biosphere เพราะโลกของสิ่งมีชีวิต เช่น ทุ่งหญ้าทะเลสาบสมบูรณ์ micro ecosystem ก็ต้องเป็นขนาดเล็กสิคุณ ตู้เลี้ยงปลาแอ่งน้ำเพิ่มพูน แบบจำลองตามธรรมชาติเราเอ่ย ระบบนิเวศนี่เอ๋ยขนาดใหญ่ macro ecosystem เช่นโลกทั้งโลกนั้นหรือ นั่นคือ biosphere เพราะโลกของสิ่งมีชีวิต เช่น ทุ่งหญ้าทะเลสาบสมบูรณ์ micro ecosystem ก็ต้องเป็นขนาดเล็กสิคุณ ตู้เลี้ยงปลาแอ่งน้ำเพิ่มพูน แบบจำลองตามธรรมชาติเราเอ่ย ขอบคุณครับ